แม่แพรวแฮปปี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะจ้ะ มื้อนี้แม่แพรวพาพี่น้องมารับจ้างตัดต้นไม้จ้ะ นี่สิเป็นหลังตลาด หลังตลาดไอ้ เพิ่นเฮ็ดตลาดใหม่ เป็นตลาดใหม่ แล้วบัดทีนี้หลังตลาดมันจะมีต้นไม้ เพิ่นก็เลยจ้างมาตัดต้นไม้ออก ต้นไม้น้อย ต้นไม้ใหญ่ บ่ให้มันนั่นติดกำแพง มื้อนี้ป้าหนิงลุงเปียกก็เลยพามาหาเงิน มาทำงานหาเงินรับจ้าง รับจ็อบจ้ะ กะซอยกันอยู่ สอง สี่ หก เจ็ด สอง สี่ หก เจ็ด เจ็ดคนค่ะ มากันเจ็ดคน ก่อนที่เฮาสิตัดต้นไม้เนาะ เฮากะมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่น ขอแม่ธรณีปกปักรักษาพวกลูกพวกหลาน ลูกหลานมาทำมาหากิน ไหว้เจ้าแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางได้แล้ว เฮากะมาลงมือตัดต้นไม้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางบริเวณนี้ แล้วก็เจ้าแม่ธรณี ให้เพิ่นซอยลูกหลานทำมาหากินได้อย่างราบรื่น งานรับจ็อบมื้อนี้ก็ให้มันเสร็จภายในมื้อเดียว มันก็จะมีมีด มีพร้า มีอันเครื่องตัดหญ้า พู้นสุดพู้น แถบนี้สิเอาลงให้เบิดเลยค่ะ สุดพู้นก็จะเป็นอันเทพ แล้วก็เป็นอันอาออด มีป้าหนิงลุงเปียก แล้วก็น้องอ๋อย ซอยกันอยู่นี่ ซอยกันอยู่พู้น แต่ว่าอยู่นี่ก็จะเป็นเฮียต้น เฮียต้นนี่ลาวจะเก่งในเรื่องของการปีนต้นไม้ เอาต้นไม้ลง ใหญ่ปานใดลาวก็เอาลงค่ะ ลาวเก่ง เบิ่งเฮียต้นลาวเก่งๆ เด้ ลาวต้นไม้ลาวใหญ่ปานใด ต้นไม้ที่ใหญ่ปานใด สูงปานใด ลาวก็เอาลงได้เด้ ลาวเก่ง พุ้นน่ะ ลาวฟัน
ไอ้ต้นมันเหมือนคนอื่นนะ มันเรียกค่าลิขสิทธิ์เยอะนะ อะไร ต้นถ่ายรูปไอ้ต้น
ทำ โอ้ ลงแล้ว
พอแล้วพอแล้ว ฉลาด มานั่งล้อทำไม
ไม่น่าโง่เลยล้อตั้งนาน
เออ ล้ออยู่นั่นแหละ
เออ หายเพื่อน
ผู้อยู่ทางเทิงก็ฟันลงมา ถ้ามันติดมันค้างหม่องใดก็พากันดึงลง เขาเอาขอดึงลง
มันไม่ดุเลย แล้วกิ่งล่างเอาไว้นะ กิ่งที่ยืนอ่ะ เออ กิ่งต้องเอาไว้ด้วย คุย
บัดนี้เฮาสิเอาเชือก โยนเชือกขึ้นไป
มันจะไปยากอะไรวะ แกงขี้เหล็กแค่เค็มๆ
โยนขึ้นไปแล้วก็สิฟัน แล้วก็สิดึงเชือกเพื่อที่ให้ต้นไม้มันล้มไปทางที่เฮาต้องการ
ไม่เละพอว่ะ
สิเอาต้นมะพร้าวลงมานี่กำลังสิตัด เออผู้ดึงก็ดึงดึงซอยกัน ผู้ดึงก็ดึงให้เพิ่นดึงซอยกัน
แม่แพรว
วิธีการอันสิเอาต้นไม้ลงก็คือ มัดเชือก มัดเชือกอันน้อยเชือกใหญ่ใส่กันละ คนอยู่ทั้งเทิงเพิ่นก็สิดึงไป
นี่วน
ไปมัดใส่ปลายต้นไม้ แล้วก็คนดึงก็ดึง คนตัดก็ตัดอยู่ข้างเทิง นี่ จะเอาเชือกใหญ่ขึ้นไป เราเก่งเฮียต้นนะเราเป็นช่างตัดต้นไม้ นี่ เราก็สิไปมัด มัดเชือกอยู่ทั้งมัดเชือกปลายนั่นแล้วก็จะเอานี่ เออ